กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในฟาร์ม 19 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กับหัวลากนะครับผมนี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานทำถนนนะวันนี้นะครับเป็นงานวิ่งหินทำถนนนะครับผมนี่ ของเราก็มากับ หัวลากคันใหม่นะคันนี้เป็น Isuzu GXZ 320 นะครับผมนี่เลยครับหัวลากนะมาในโทนสีดำนะครับผมนี่โคตรดุดันเลยนะครับ มากับหางเซมิดำนะครับผมนี่เป็นดำ3มิตรนะ นี่ครับผมก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับมีท่อแต่งนะคันนี้ แล้วก็มีรถพ่วงนะครับ UD คันหนึ่งแล้วก็หัวลาก ของน้องเปานะครับผมนี่เลยนะถอดแบบมาจากชีวิตจริงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขนหินเอาไปเททำถนนนะครับเป็นคลิปทำถนนเนี่ยก็น่าจะเป็น EP 2 นะ EP นี้ก็น่าจะเป็นการขนหินไปเทไว้ก่อนนะครับผมก็เตรียมหน้างานไว้แล้วนะเป็นหน้างานใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม
ไปพี่ไปเราไปเลย
โอเคครับไป
ไปโลดไปบ่ต้องห่วง
เดี๋ยวไปใส่หินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปใส่หินที่ บ่อดินนะครับ นี่บ่อดินเราก็มีหินด้วยนะ
ไปครับผมจัดไป
โอ้ยบ้านพี่ก็ฝนตกนะตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
มันไม่ตกหรอกพี่เฮ้ย
บ้านผมฟ้ากำลังมาครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงทำไมรถ
นี่มาทางนี้มาทางนี้
หัวลากทำไมหัวลากพี่ไม้ซิ่งแท้
อ๋อ เกมจะแข่งวะ แข่งได้นะ
อ๋อลงบ่อตรงนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ครับผม
ใกล้ๆเลย
โอ้โห เบาได้เบานะลูกพี่นะห้ามกดดันเพราะว่า
ได้ครับผม จัดไปจัดไป
บ่อดิน <laughs> บ่อดินนี่ลึกมากเลย
อ๋อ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  จัดไปครับจัดไปครับรีบๆหน่อยพี่ <laughs>
ใจเย็นใจเย็นนี่ก็จี้จังเลยโห
อ่าเบรกกระเป๋าเบรก <laughs>
อ่ะเดี๋ยว
เบรกกลางเนินนะโคตรโหด
หินตัวไหนมาเกมตัว C แล้วกันมาตัว C เป็นหิน ลูกลังนะ ใช่หรือเปล่าวะหินอะไรนี่
หินงอนหินภูเขาไอ้ที่หินระเบิด
น่าจะ น่าจะหินภูเขาอะไรประมาณนี้แหละนะ
หินระเบิดภูเขาวะนี่อันนี้ เขาเรียกว่าหินอะไรนะหินอันเนี้ย้
โอเคโอ หัวลากเบรกไม่อยู่ โอเค
หัวลากไม่ติด ABS ให้ล้อให้เบรกไง
ไม่ช่วงลงไอ้นี่พอดีอ่ะ ช่วงลงเนินพอดีอ่ะ
ไปเปลี่ยนเป็นจานดิสเบรกนะเปา
โอ้พูดจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยรถเก๋งช่วง
ดูทรงน่าจะ
รถเก๋งสมัยนี้เขาก็ใช้ดิสเบรกแล้ว
ได้ไปคุยกับรากมะม่วงสักก่อนนะผมว่านะ
รถเก๋งกับรถกระบะสมัยนี้เขาก็ ใช้ดิสเบรกแล้วโอ้
รุ่นนี้เขาใช้ไม้เอะใช้ไม้หนุนล้อครับ
หมอนรองล้อไง
<laughs>
ขับไปก็ผ่อนๆกระโดดลงรถครับเอาไม้ยัดล้อพอ
<laughs> นึกว่าจะเหมือนรถอีแตนแบบเชนเกียร์เอา
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอก่อน โอ้แล้วทางโคตรชันอ่ะ
รถอีแตนรถพี่รู้ไหมว่ารถอีแตนบ้านผมไม่มีเบรกนะพี่จะผ่อนเอานี่ดึงเบรกมือด้วยแล้วก็เชนเกียร์ด้วย
เรียบร้อย
โคตรโหดอ่ะ
<laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวไปส่งมาก่อน โอ
พี่ว่าเฟี้ยวไหมรถอีแตนบ้านผมนี่
้ย มัน ชันเกิน
โอ้รถพี่ไม่แรงเลยอะพี่ดูรถผมเนี่ย นะครับดีๆไปก่อนเลยละกันนะชิวๆว่าผม
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เปาไปก่อนเลยเปา
เออ เออ
โอ้โหดูดิ
เออ
โอ้เรียบร้อยลงดึงโอ้เกิน
เออ เออ
เกิน
เฮ้ยรถเป่าแรงแรงกว่าพี่
โอ้ติดรถเกมแบบเมื่อกี้อะ
เออไม่ตีขึ้นมาไม่ได้
ไม่งั้นขึ้นได้แล้วนะ โอ้ไหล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 
ยอดดอย ทีมขึ้นรถพี่ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วโหรถผมขึ้นได้นี่ชิวๆครับผม
มาเปา เปาเดี๋ยวรถพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอขึ้นก่อน เอาเลยครับผมจังหวะนี้หัวลากเดก้าครับผม
เรา
ไปแล
เราลงไปดูเดี๋ยว้เราลงไปดู
วเอ้ยเอ้ย
พี่ไม้มาแล้วพี่ไม้มาแล้ว
โอ้ยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เออแรงแรง
นิดเดียว
เรียบร้อยดึงไหมครับดึงไหม
เรียบร้อยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่
ดึงไหมพี่เอ้ย
เดี๋ยวพี่ลองหาวิธี ขึ้นดูก่อน
ถ้าได้ยินเสียงพัดลมต้องขออภัยนะมาเปามาแล้วเปามาเลยเปามาเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่วิ่งอ้อมเอา
เดี๋ยวคันเร่งมาเลย
เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะวิ่งอ้อมเลยอ่ะ
พี่วิ่งทีเดียวเลยพี่ ใช่พี่พี่ลองวิ่งรอบอ้อมดูรถเปาโคตรซิ่งเลยพี่ เฮ้ยรถเปาเป็นโคตรแรงเลยพี่เออ
เฮ้ยขึ้นได้ป่ะน่ะนิดเดียว
ไม่ได้
ไหลโอ้โห
<laughs> ลวง
เฮ้ย10 ล้อเขาดึงไปเมื่อกี้อ่ะโอ้โห รถพ่วงอ่ะ
ไม่ได้ดึงครับไม่ได้ดึงรถผมนี่ใส่เกียร์มือพี่ <laughs>
อ่ะเด้อเดี๋ยวพี่จะ
ไปเลยพี่
ส่งก่อน
เปาเปาหลบเปาหลบพี่ไม้เปาหลบพี่ไม้เพราะพี่ไม้จะส่งนะ
ไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว
ชนเองแน่เปา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออหมุนเลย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 เปาหมุนเลยเออ มาแล้วรถพี่ไม้มาแล้วครับผม
ไปแล้วผม
ขึ้นได้ไหมโอ้ย
เฮ้ย
รอบนี้ เออเกือบอีกนิดเดียว
โอ้ยเกือบนิดเดียว
ดึงดึงไหมครับดึงไหมเปาดันเปาดันผม
โถ ถอนต่อถอนต่อดึงเลยดึงเลย ไอ้เปาแม่งวิ่งสองรอบเลย
<laughs> เอาเลย มาเปา
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงเก็บเก็บดึงดึงดึง
ผมจับแล้วไม่ได้ผมจับแล้วผมจับไม่ได้ผมจับไม่ได้
ดึง โอ้โห
เวียนหัวแล้วครับทางนี้เวียนหัวแล้ว
มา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 ขึ้นมาเลย เอ้ยเดี๋ยวดูสเต็ปวิ่งสองรอบนะ
เออวิ่งวนไปสามรอบ
สเต็ปวิ่งสองรอบ เฮ้ย
เฮ้ยได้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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยได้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 อ้าวเรียบร้อยเออไหนละช่วย
เฮ้ย เรียบร้อย
ยกล้อก่อนอ่ะถ้าแม่งไม่ยกล้อขึ้นได้อยู่
ล้อลอยเมื่อกี้พี่
ล้อมันลอยอ่ะเกือบขึ้นได้อยู่นะเมื่อกี้นี่
นำครับนำเลยนำเลย
ถ้าแม่งยกล้อไหวอยู
โอ้โห step นี้เกือบได้ผลนะอีกนิดเดียวอ่ะมันล้อหน้ามันยกพอดีอ่ะ
เอาถ้าเองหมุนอีกรอบนี่ได้นะนี่
ลดความก่อนพี่ว่าลดความก่อน
<laughs>
ไม่ไงมันเสียจังหวะเฉยๆ
เออ
เมื่อกี้เสียจังหวะ เพราะว่าจะขึ้นตั้งแต่รอบสองแล้วแต่ไม่ขึ้นไม่สุดไง ไม่เสียจังหวะวนอีกรอบนึง
ตาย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 
เอ้ยโคตรสุดเลย โอ้โห อ้าวอยู่ดีนี่เขาอยากลองของไหมนี่
เขาเรียกว่าการประหยัดน้ำมันพี่
ใช่เปล่า
เขาเรียกว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่า aerodynamic โดยการที่ให้
คืออะไรนี่
รถคันข้างหน้าเขาแหวกอากาศให้แหวกลมให้
เออรถพี่วิ่ง 90 อยู่นะ
แล้วเราก็จะประหยัดน้ำมันพี่ แล้วผมวิ่ง70เองพี่
รถพี่วิ่งได้90เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงเนี้ย
โคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวมาเทไปเทมาจากตรงนู้นเด้อ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไป
เปาเดอร์เปาเดอร์
แหมบอกคนอื่นเบาคุณเนี่ยลุมตูดผมอยู่ตอนนี้นี่
เพื่อเบรกไม่อยู่ เอาเขาเรียกว่า aerodynamic ไงพี่
นี่เดี๋ยวเทเลนนี้นะเลนที่ถ่ายไว้นี่
ได้ครับผม
ส่วนเลนนี้ก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
นี่
เดี๋ยวนี้เราจะเทก่อนนะงานรถเกตก็
อ่ะเปาออกกันเลยเดี๋ยวเปาเทก่อนเลยเด้อรถพี่มันถอยยากว่ะ
เกมมากลับรถตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวผมถอยโชว์เลยเวลาเหลืออีกเยอะพี่7 นาที
เอ้ยอีกเที่ยวนึงอะเนี่ยโอ้อีกเที่ยวนึงโห เดี๋ยวรอบสองแก้มือ
<laughs> เอาพี่ไม่เทเหรอ
รอบสองแก้มือนะเปา
<chuckles>
เทตรงเด้อลูกพี่เด้อ นี่ เดี๋ยวตอนเกตก็น่าจะเกตง่ายอยู่
ตามเลยพี่
มันเทตีคู่ได้ไหมนี่ พี่ว่าจะลองตีคู่เด้อเดี๋ยวพี่ชิดซ้ายให้แล้วก็อีกคันนึงค่อยตีคู่กันอ่ะ
เทเลย
น่าจะได้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองอันนี้ไงเปลืองดิน เดี๋ยวนะโอ้ นี่เอาตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่จะทำการดัมไปแล้วนี่โอ้ยดินลงเร็วว่ะไป อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอ
รถไถผีสิงพี่
้ตาย เป่ามาเลยนี่เทแบบได้อยู่นะ
นี่พี่เคยเห็นพ่อมดแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมพี่นี่
ผมว่าคุณเอาเวลา
<laughs> เขาขี่ไม้กวาดผมขี่
ขี่รถไถหนึ่งมาถอยรถดีกว่าดิ
<laughs> ผมรอพวกพี่เทเสร็จเนี่ยโอ้
เอ้ยทำไมรถไอเปาเทยาวจังวะ
นั่นแหละพี่ทำไม
แม่งสุดเฉย
พี่เฮ้ยแต่ทำไมผมไม่เห็นดินเลยพี่ผมไม่เห็นหินอะไรเลย
ไปแล้ว เกมน่าจะดินไม่โหลดอะเปา
เอ้า
อีกเที่ยว
จะไปเอาเพิ่มอยู่เหรอพี่แค่ รถผมเที่ยวเดียวก็หมดแล้วนี่
โอ้ยเดี๋ยวเวลาเหลือๆเนี่ย
<laughs>
แปลมีอีกเนี่ย
เดี๋ยวผมเทให้เดี๋ยวผมถอยให้
ธรรมดาแหละเนาะแม่ลูกเขาก็ปวดลูกต่อลูกอยู่นั่นแหละ
เอาก็เท่ากับพวกเองมาสองเที่ยวเลยนะ
ไม่เป็นไรครับน้ำหนักผมได้เท่ากันครับ
หัวลากหัวลาก
เออ
สีดำนี่แบบไม่ค่อยเห็นนะรถ พ่วงสีดำนี่
มันร้อนพี่
ไม่ค่อยมีใครทำหรือเปล่าวะ
มันร้อน
<laughs> ร้อน
มันดูดสีมันดูดแดดแสงแดดได้ที่เปลืองแอร์ตายสีดำเนี่ยอย่าหาทำด้วย
ใช่อ่ะ เอ้ยรถเก๋งรถกระบะเยอะแยะโถ
จริง แต่มันผมก็ไม่เข้าใจนะแต่มันอยู่ที่ไอ้ระบบความร้อนข้างในด้วยมั้ง แต่มันก็ร้อนนะพี่เวลาคันสีดำเวลาจอดตากแดดแบบ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันร้อนมากเลยนะ
พี่เห็นร้อนทุกคันอ่ะ <laughs> ตากแดดแห้งร้อนทุกคัน
สีขาวก็ไม่เย็นนะครับ
แต่เปิดแอร์ก็เย็นเหมือนกันนะพี่ โอ้ผมเทสุดแล้วเหรอ อยู่ดีเราเท สุดแล้วครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวโหลดเที่ยวสองก่อนเดี๋ยวเราจะไปเทกองไว้แล้วกัน
ดีวิกเตอร์เขาเทเซียนนะครับมันเลยจบ
วิกเตอร์ลากยาวเลย
ใส่เยอะจัด
อยู่ดีก็ลากยาวเหมือนกันนะ
จริงๆมันก็พ่วงเดียวกันนะพี่ก็เอาคันนั้นแหละมาเปลี่ยนสี <laughs> เอาเซมิคันนั้นมาเปลี่ยนสี
แต่ว่าอยู่ที่คนขับนั่นแหละพี่ ได้อยู่ที่คนขับแล้วล่ะครับ
นี่ <laughs> แม่ง step ไหนนี่ <laughs> เดี๋ยวคอยดู เอาเลยครับผมสองรอบนะเดี๋ยวคอยดูสองรอบ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ไหว ตายแล้วไม่ไหวเฉย เรียบร้อย อีกนิดเดียวอ่ะเปาเมื่อกี้อ่ะ พี่มาพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่ลองสูตรนี้ดีกว่าเปาเดี๋ยว นี่เองดูนี่นะ นี่เองดูนี่ เดี๋ยวเปามาจอดตรงกลางก่อน นี่จอดตรงนี้นี่
เดี๋ยวเราจอด
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเออ
โอ้โหรู้สึกว่าในบ่อเขานี่วุ่นวายมากเลยนะทุกคนนะ เราแต่เราชิลไง
เอานะนี่เดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ขอวนก่อน เดี๋ยวขอวนก่อน เอ้ยทำไมรถมันวิ่งไม่ออกวะ
รถไม่แรงไงพี่
เดี๋ยวขอวนสักสองรอบแล้วกัน นี่โอ้ยต้องเล็งดีๆนะนี่
อยู่ดีเราก็
เดี๋ยว
จอดแอคหล่อๆเลยละกันนะ
โอ้ฝั่งโน้นเอ็กอ่ะไม่มาอีกเที่ยวอ่ะ เอาแล้วครับผม
ฮะ
ปื๊บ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 เอ้ย <laughs> เฮ้ยนิดเดียว
ขึ้นได้ไหมพี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยเหมื
บินไปดูพี่
อนขึ้นอยู่นะ ขึ้นอยู่ มั้ง
มั้ง
แม่งถอนต่ออยู่เนี่ย ถอนต่ออยู่เนี่ย
นี่ไงทุกคน
เฮ้ยเปา เฮ้ย
นี่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป่าดันตูดเป่าดันตูด <laughs> ได้ไหมพี่
กำลังดันขึ้นอยู่เดี๋ยวมันขึ้นทีละนิดอ่ะ
กำลังการล่วง
โอ้หมดแรงแล้ว หมดแรง
เป่าดันเป่าดัน
ตึก
ดันเออนั่นแหละเออพี่ไม้ขึ้นแล้วพี่เป่าทิ้งแรงเชือกสุดท้ายให้พี่ละ
นิดเดียวนิดเดียว ไม่ขึ้นดิ
ให้ผมดึงไหม
อ่ะดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ให้ผมดึงไหม
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวหัวลากบ่อนี้ไม่ไหวเลย ขนาดรถพ่วงยังไม่ไหวเลยรถพ่วงอ่ะ
นี่ ดูน้องเปาทำรอบครับน้องเปาทำรอบ
โอ้สาวิ่ง
เอาเลย
สวนทางนะเมื่อกี้นี่
เฮ้ยรอบตกเปารอบตก
รอดไหมนี่คันนี้
เฮ้ย เฮ้ยวิกเตอร์หน้าลอย หน้าลอยแบบนี้ไม่รอดเอ้
ไม่รอด
ยจับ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 ไม่ทัน
ไม่รอดเลย
เลย
โอ้เสียงโบหอนด้วยคันนี้ นี่ ไปแล้วเว้ย
ดูเขาดูเขาดู
โอ้คันนั้นเสียงลั่นแท้คันนั้นน่ะ
ในจริงตามไม่ทัน
เอออะไรเมื่อกี้นี่ เห็นแวบๆนะ
วิกเตอร์ไปแล้วครับผม27 27 27
คนนู้นเขาว่างจัดเลยอ่ะเขาไม่ยอมเอาอีกสักเที่ยวเลยอ่ะโอ้โห สุดจัด
ผมก็ใส่เยอะนะ ดูวิกเตอร์ดูวิกเตอร์ทุกคน เออแหลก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 แล้ว ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิกเตอร์มาแล้วนี่เปิดไฟเลี้ยวมาแล้ว อ่า เตอร์เลี้ยวไปแล้วนะครับผม27โอ้โหโคตรหล่อ ดูมุมเราถ่ายมุมแบบ เอฟเฟกต์ให้ไง
โอ้ไม่มีที่กองดินอ่ะเอากองไว้ไหนได้บ้างนี่
เปิดไปแล้ว กองไว้ตรงไร่นาก็ได้พี่
เอาตรงไร่นี่ได้ไหมนี่ แอบนี่เดี๋ยวพี่ขี่น่าจะได้ขี่ลุยสวนผักไปอ่ะ เนี่ย
ก็ลุยแล้ว
ขออนุญาตลุยแล้วกันครับผม ไม่มีที่กองเนาะเดี๋ยวกองตรงนี้ก็ได้ แถวๆนี้แหละ กองไว้ก่อน ฝนก็ตกดีจังเลยเนี่ยบ้านพี่เนี่ยโอ้
นั่นแหละพี่เย็นสบายครับผม อ้าวเปาพอแล้วเทเลย
เหินเหินเหิน
เอาเหินเนินเนาะ
อ้าวติด เดินไม่รอด นี่ดูรถเรานี่ติดฟิล์มสีฟ้ามาด้วยนี่ ติดได้เฉพาะ27กับล็อกกี้นะนี่ คันอื่นทำไม่ได้ครับเพราะว่ากระจกไม่ทะลุ <laughs>
อ๋อกระจกเฟซมันปิดใช่ไหมพี่
ใช่ มันไม่รู้ว่า
เฟซมันไม่
ไปแก้ยังไงอ่ะในอันนั้นอ่ะ Blender
วินเดอร์ก็ทำได้พี่ลบฝั่งหนึ่งออกเฉยๆแต่มันก็ยุ่งยากหน่อย
เอาเหรอ มันน่าจะแบบอันนี้เนาะมันเส้นมันเป็นบางๆไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ โอเคครับผม
โอเคไปเราปิดคลิปกันดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็น่าจะได้มาทำงานตรงนี้ต่อครับผมนี่ก็จริงๆเราต้องแบบทำให้เต็มนี่แหละนะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับย้ายรถเกตรถแทรกเตอร์มาครับผมส่วนคนวิ่งหินก็ อีกส่วนหนึ่งครับประมาณนี้ ก็ใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ